สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Sompoch และการรีวิวของสะสมที่ระลึกต่างๆนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นี่เป็นช่วงใกล้เทศกาลวันพ่อแห่งชาติปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันแล้วนะครับ ผมจึงอยากจะมารีวิวเหรียญกระสาบที่ระลึกเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันนะครับ เริ่มจากเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ กันนะครับ รายละเอียดเหรียญด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาของเหรียญ ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประเทศไทย ส่วนด้านหลังกลางเหรียญนะครับ มีรูปตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นตัวเลขไทยประดิษฐ์นะครับ ส่วนเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สิบ บาท เป็นเลขไทยประดิษฐ์เช่นกัน ต่อไปเป็นรายละเอียดลักษณะเหรียญและการจัดสร้างนะครับ เหรียญนี้ถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลตลอดจนน้อมนำจิตใจของปวงชนชาวไทย ให้แสดงความจงรักภักดี กตัญญูกตเวที และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเหรียญนี้ผลิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวนไม่เกิน สิบแปด ล้านเหรียญ และประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยออกแบบด้านหน้าโดยคุณพุทธชาติอรุณเวชและคุณทัศวงศ์โยเซฟ ผู้ออกแบบด้านหลังคือคุณพุทธชาติอรุณเวชและคุณทรงวุฒิคงวัน ผู้ปั้นแบบด้านหน้าเป็นนายทัศวงศ์โยเซฟ ผู้ปั้นแบบด้านหลังเป็นคุณทรงวุฒิคงวันนะครับ เหรียญนี้นะครับมีน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ โดยรอบมีรอยเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เช่นเดียวกับเหรียญ สิบ บาททั่วๆไป ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเหรียญกระสาบที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ทางเราก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลให้กับเหล่าบรรดานักสะสมเหรียญต่างๆนะครับ หรือท่านใดที่สนใจที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ก็สามารถรับชมคลิปนี้หรือติดตามเราในคลิปต่อๆไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเทนบาทคอยน์ ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดี